งานมอเตอร์โชว์วันนี้ครับถึงแล้วนะครับ งานมอเตอร์โชว์ 26 เมืองทองธานีนะครับ
นี่เราก็ถึงเมืองทองธานีแล้วเพื่อนๆบูธของเรานะคะ มาจัดที่นี่นะคะพรุ่งนี้นะคะเป็นวันเปิดตัวนะคะ
อิมแพคเมืองทองธานีครับ
โอ้โหนี่เมืองทองธานีหนึ่ง
ไปพร้อมกัน ลงไปพร้อมกันนะ
ไปจอดที่ไหน
นะคะ
จอดข้างใน
ตึกข้าวโพดอยู่
ไปจอด
เมื่อก่อนเนี่ยมันล้างเดี๋ยวนี้ไม่ล้างแล้ว
นู้น
ได้ละ
เห็นไหม
ได้ละ เดี๋ยวเราบอก เก็บไว้ละ
ยิ่งใหญ่อลังการนะ
อันนี้เราก็มาถึงงานมอเตอร์โชว์แล้วนะคะ
เสาทุกต้น
ที่เมืองทองธานีค่ะ งานของเรานะคะ รถน้อง Boma ของเรานะคะ มาเปิดตัวที่นี่นะคะ วันที่ 27 นะคะ เดือน 3 เนาะโอ้โห ว้าวมากๆเลยเพื่อนๆทำไมถึง ตื่นเต้นเนาะเพราะว่าน้องน่ารักมากๆ และน้องมาที่นี่ก็คือน้องมาเปิดตัววันแรกครั้งแรกนะคะ ของ น้อง Boma ของเรานะคะ แล้วก็ บริษัทของเรา บริษัท ITS ของเราแล้วก็ เจ้าของบริษัทนะคะ รถยนต์นะคะ Boma นะคะ ที่เขา